C O C C R C Q อุ้ยน้ำลายกันเดิน Water โอเคป่ะ Excuse me can I get one more water? ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเรามาเล่นโลกนี้มีแต่ทะเลกันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาเริ่มเก็บขยะในท้องทะเลเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์โอเคป่ะฮะบางคนแบบฮะเก็บขยะคืออะไรนะมันจะมี quest quest หนึ่งฮะเราสามารถสร้างตะแกรงโอเคป่ะฮะสร้างตะแกรงสร้างตะแกรงสร้างตัวดักจับขยะในทะเลอะโอเคป่ะฮะแล้วเราสามารถเอามาปั๊มเป็น item ได้โอเคป่ะซึ่งเราก็ได้ค้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้นะฮะแต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้งานโอเคป่ะฮะเราขอกดเคลมของฟรีแป๊บหนึ่งนะฮะโอเค สุดยอดฮะอ่าอันนี้คือคาถาอะไรเนี่ยฮะอันนี้เป็นคาถาที่ว่าทำให้บล็อกนั้นมันประมวลผลเร็วขึ้นอะไรเงี้ยอ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันฮะยังไม่จำเป็นโอเคป่ะเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยฮะมีประโยชน์มากบอกเลยมันสามารถเก็บขยะให้เราได้เนี่ยเห็นป่ะฮะมันสามารถเก็บขยะให้เราได้ สี่ร้อยยี่สิบ ครั้งอะไรเงี้ยฮะนั่นก็หมายความว่าเราอาจจะได้ของฟรีจากท้องทะเลเนี่ยฮะเอ่อสี่ร้อยยี่สิบกว่าชิ้น นะฮะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันซึ่งขยะใต้ท้องทะเลเนี่ยฮะมันสามารถเก็บอะไรได้บ้างก็ของเรามันเป็นตะแกรงแบบไหนเห็นป่ะฮะมันมีตะแกรงหลายอย่างมันมีตั้งแต่ตะแกรงแมวอะไรเนี่ยฮะมันมีตะแกรงอะไรบ้างขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะมันมีตั้งแต่ตะแกรงเห็นป่ะฮะตะแกรงแบบระดับต่ำมันก็จะเก็บของได้เท่านี้เห็นป่ะฮะแล้วพอตะแกรงที่ดีมากขึ้นเห็นป่ะฮะมันก็จะเก็บของได้เยอะมากขึ้นนั่นเองเฮ้เห็นป่ะฮะแต่ว่าเราใช้ตะแกรงแบบ dense โอเคป่ะฮะซึ่ง dense แปลว่าอะไรผมลืมผมขอโทษนั่นแหละฮะตะแกรงแบบ dense เนี่ยฮะเราจะได้ของอะไรบ้างลองดูนะฮะเห็นป่ะฮะเรามีโอกาสได้ gravel ได้ทรายได้ดินอะไรอย่างงี้เห็นป่ะฮะได้ redstone ด้วยอู้สุดยอดได้ปลาก็ดีเหมือนกันนะปลาก็แบบเนาะเป็นแหล่งอาหารอีกชนิดหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เรากินแต่อะไรเรากินแต่แอปเปิลน่าเบื่อใช่ป่ะ แล้วนี่อะไรเนี่ย plastic waste ฮะ <laughs> มีขยะท้องทะเลด้วยแล้วนี่อะไรเนี่ย อึ โอ้แล้วแล้วแล้วอึมีประโยชน์ยังไงไม่ทราบฮะโอ้โหมันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้มั้งฮะอืม อึใช้ทำอะไรอึใช้ ใช้ใช้เป็นนะก็คือนะเอ่ออุนจินะฮะสามารถนะพูดอึแล้วมันดูแบบโหดร้ายทารุณเนาะอุนจิของเราเนี่ยฮะสามารถเอ่อเผา item ได้สี่สิบชิ้นนะฮะซึ่งมันมีสรรพคุณเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับเอ่อสาหร่ายตักแห้งโอเคฮะช่างมันฮะก็เป็นว่าเอ่ออุนจิก็มีประโยชน์เหมือนกันนะฮะบอกไว้ก่อนโอเคพูดมากนะเนี่ยผมเนี่ยมาเรามาเริ่มใช้งานเลยแล้วกันอ่าจากครั้งก่อนนะฮะเราได้ตะแกรงนี้แล้วใช่ไหมวิธีการใช้งานคือเราจะต้องเอาตะแกรงอันนี้เนี่ยฮะมาวางในน้ำโอเคป่ะฮะซึ่งมันคลิกขวาโดยตรงไม่ได้ฮะมันจะต้องมีฐานก่อนซึ่งฐานเนี่ยฮะเอ่อแป๊บหนึ่งนะฐานฐานฐาน stellar base แป๊บหนึ่งนะฮะ C R A I N E A I I เขียนยังไงเนี่ยโอเคครับเนี่ยเราจะต้องมีไอ้เจ้าฐานอันนี้ก่อนโอเคป่ะซึ่งมันจะต้องใช้ไม้ชนิดพิเศษนั่นแหละดังนั้นเปิดสมุด quest ฮะมันคืออะไรไม่รู้เนี่ยเราจะต้องทำน้ำมันวิเศษนะฮะซึ่งน้ำมันนี้มันอ่านว่าอ่านว่าอะไรวะ C O C C R C Q อุ้ยน้ำลายกันเดิน อ เคลียร์คริสโซนะครับ <laughs> อ่านถูกป่ะไม่รู้คริสโซ <laughs> เอาเป็นว่าน้ำมันบางสิ่งบางอย่างแล้วกันฮะซึ่งโว้ย เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น What the mail เฮ้ยทำไมมันมีเรือดำน้ำอะไรเฮ้ยไม่หรอกโอ้เกิดอะไรขึ้นมันมันมาไม่มัน มันมาได้ไง What โอ้ What the mail เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเรากำลังดูสูตรอะไรอยู่อู้เนื้อปลาโลมาปลาโลมา น่าสงสารนะแล้วนี่มัน item อะไรเนี่ยบลูเบอร์มันมันมันคืออะไรฮะกดตัว use ดูสิฮะมันมันคือ item อะไรเนี่ยฮะฮัลโหลน่าสงสารนะโอ้แล้วมันขึ้นมายังไงมันมันขึ้นมาจากรูตรงนี้ใช่ป่ะมันขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วมันก็มาไถแหวนแหวนแหวนโอ้ยอะไรเนี่ยเกม modpack อะไรเนี่ยฮะโอเคแล้วตรงนี้ผมกำลังทำอะไรครับผมกำลังเนรเทศบล็อกหญ้าโอเคป่ะผมพยายามจะขยับบล็อกหญ้าจากตรงนี้มาบริเวณตรงนี้เพราะอะไรฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นทางเข้าออกของเราใช่ไหมมันเกะกะดังนั้นก็เลยแบบเออพยายามขยับมาตรงนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะกลับมาเรื่องของเรากันต่อฮะเราจะต้องทำน้ำมันวิเศษอันนี้ผมขอเรียกว่าน้ำมันวิเศษแล้วกันนะเพราะว่ามันเรียกยากมากนะฮะครูโซคูคูคูเออน้ำมันวิเศษจบ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราทำ quest อันนี้สำเร็จเนี่ยเห็นป่ะฮะเราจะได้ธนูอะไรเราจะได้ธนูวิเศษนะก็คือเออลูกธนู prismarine บางสิ่งบางอย่างซึ่งลูกธนู prismarine เนี่ยฮะเราสามารถยิงใต้น้ำได้เพื่อเอาไว้สำหรับล่าฉลาม <laughs> สุดยอดเพราะว่าฉลามในเกมเนี่ยมันอันตรายโอเคป่ะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันงับเราแรงขนาดไหนอะไรยังไงนะฮะโอเคครับนี่มันเนื้อกินได้เลยป่ะเนี่ยเนื้อเนื้อฟรีอู้ ก็รู้สึกแบบอารมณ์ดีเนาะคือแบบเราก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ดีๆปลามันก็กระโดดปึ้งขึ้นมาแล้วเราก็ได้อาหารฟรีโอ้โหโอเคฮะมาดูน้ำมันวิเศษกันก่อนแล้วกันฮะน้ำมันวิเศษสามารถทำได้ด้วยการเอ่อเราจะต้อง ทำ charcoal ช้างนะฮะซึ่ง charcoal ช้างก็คือเอามาวางไว้ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้เราจะได้เป็น charcoal ช้างโอเคแล้วหลังจากนั้นฮะโยนลงน้ำต้มนะฮะ purify water โอเคป่ะ excuse me can I get one water water นะฮะก็คือเอาน้ำต้มมานั่นแหละ <laughs> คำว่า water มันพูดง่ายนะสำเนียงอินเดียเนี่ยลองพูดดิลองพูดดิ water <laughs> ปกติแบบเนาะคนไทยก็จะแบบ water ใช่ไหมฮะถ้าฝรั่งก็แบบ water ใช่ไหมครับสำเนียงอินเดียไง water อ่า water do you want a cup of water ไร้สาระจริงเลยเนี่ย นะสาระช่องนี้ไม่ค่อยจะมีนะครับบอกไว้ก่อนโอเคครับกลับมาเรื่องน้ำมันวิเศษของเรากันต่อครับ water water โอเคโอเคโอเคครับทำ <laughs> ผมกินอะไรมาเนี่ยรู้สึกแบบตื่นเต้นกับชีวิตเหลือเกินนะโอเคครับเราต้องการน้ำเปล่าที่ต้มแล้วนะซึ่งเราไม่มีน้ำต้มนะฮะอ่าไม่มีน้ำต้มก็ต้มสิฮะปะโถโอเคครับตักน้ำมาแป๋งหนึ่งนะฮะแล้วเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้โอเค แล้วก็ใส่เชื้อเพลิงเข้าไปหน่อยซึ่งเชื้อเพลิงเนี่ยฮะเรามีพวก stick เยอะนะดังนั้นเราเอา stick เนี่ยฮะมาใช้ให้เกิดประโยชน์นิดนึงโอเคครับรอต้มน้ำแป๊บหนึ่งแล้วระหว่างนี้ฮะมันต้องการ charcoal ช้างใช่ป่ะฮะเราก็นี่ครับแปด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 นี่ครับได้มาอ่าฮะนะฮะคาบให้เรียบร้อยแบบนี้จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บโอจุ๊บจุ๊บโอเคโอเคครับตอนเนี้ยเราได้น้ำต้มเรียบร้อยนะฮะ เออนั่นแหละเราได้น้ำต้มเรียบร้อยทำไงกับชีวิตต่อผมขอเออแป๊บหนึ่งนะฮะเออแป๊บหนึ่งนะตึ๊บจึ๊บโอเคครับชั่วคราวชั่วคราวเราจะโยนน้ำเข้าไปแบบนี้ปึ้งโอเคป่ะฮะและหลังจากนั้นนะเราก็จะโยน charcoal ช้างนะฮะโยนเข้าไป อ่าเห็นป่ะฮะเราก็จะได้เป็นน้ำมันวิเศษนะฮะซึ่งน้ำมันวิเศษนี้มันก็คือน้ำมันชนิดหนึ่งซึ่งเราไปว่ายน้ำมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร มันอ่านว่าอะไรเนี่ย พอเถอะฮะอย่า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 พยายามเลยฮะเพราะว่าอะไรครับเดี๋ยวพออ่านออกเสียงผิดเดี๋ยวก็มาบ่นผมอีกนะโอเคครับเราได้น้ำมันวิเศษตาร่มชูชีพกันแล้ว <laughs> ตามมาที่นี่ด้วยเหมือนกันนะเนี่ยฮะซีรีส์นี้โอเคครับเราได้น้ำมันวิเศษอันนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมแล้วเราต้องทำอะไรต่อตักน้ำขึ้นมาฮะแล้วหลังจากนั้นถัดไปฮะเราจะต้องเอามาย้อมไม้ไอ้เจ้าเนี่ยซึ่งไม้อันนี้มันสามารถย้อมได้โดยการนี่ไงเอาไม้แพลงแมวอะไรก็ได้นะฮะแล้วก็เอามาล้อมรอบน้ำมันวิเศษตาร่มชูชีพนะฮะเอาเว้ยเอาเลยเฮ้ย <laughs> ร่มชูชีพมาทุกอย่างเลยโอเคฮะขอ wooden plank นิดนึงเอ่อฮะเออนะฮะเอาน้ำไว้อย่างนี้แล้วก็ล้อมรอบแบบนี้นี่ฮะเราก็จะได้ไม้วิเศษนะฮะอันนี้ก็คือคำว่าอะไรนะ treated นะฮะก็คือเหมือนแบบไม้ที่ว่าแบบมีการเคลือบอะไรเรียบร้อยคือแบบเป็นไม้แบบที่ผ่านการบำรุงอะไรสักอย่างเอาเป็นว่าไม้มันดีแล้วกันโอเคป่ะฮะอาจจะเป็นไม้ที่แบบทนน้ำอะไรก็ว่ากันไปฮะโอเคแล้วยังไงกับชีวิตต่อไปฮะเออเราจะต้องทำ wooden gear อ่าฮะซึ่ง wooden gear ก็คือทำแบบนี้อ่าฮะแป๊บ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 เมื่อกี้ผมอ้าว hello world แป๊บหนึ่งนะฮะ wooden gear มันทำยังไงนะ อ๋อ โอเคโอเคมันทำอย่างนี้ตึงตรงเต็งตรงเต็งอ่าโอเคครับเห็นป่ะได้ wooden gear มาเรียบร้อยแล้วเยี่ยมนะอ่าฮะนี่มัน mod อะไรเนี่ย mod อะไรไม่บอกชื่อด้วยนะฮะโอเคครับเราน่าจะ craft ขาดอะไรกะขาด stick โอเคครับไม่มีปัญหาเอา stick ออกมาฮะ stick โอเค ขาดอะไรอีกขาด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  string อ่า string เรามีไหมฮะ string อู้ string เรามีตั้งเยอะแยะนะฮะโอเคไหนดูสิฮะเราได้หรือยังเนี่ยฮะทำได้ยังทำได้ยังขาดอะไรขาด slab อ๋อ กว่าจะ craft ได้แต่ละอย่างเนาะโอเคครับเราก็ทำ slab มาแบบนี้และหวังว่าเราน่าจะ craft ได้แล้วล่ะมั้งนะฮะหนึ่งสองสาม อ๋อมันไม่มี achievement ให้เหรอขอโทษโอเคเอ่อฮะวิธีการใช้งานของมันทำยังไงวิธีการใช้งานคือเราจะต้องลงไปข้างล่างซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรข้างล่างตัวนี้หรือเปล่าอ่ะ สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีสวัสดีไว้ก่อนไม่อยากเจออะไรทั้งนั้นแหละฮะสวัสดีฮะโอเคครับข้างล่างตรงนี้ปลอดภัยนะฮะเดี๋ยวผมขอวางบล็อกอะไรนิดนึงนะฮะผมจะวางบล็อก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 นะฮะ ผมจะวางอย่างงี้ข้างล่างนั้นฉลามปะจ๊ะเอ๋สวัสดีฮะเราจะวางแบบนี้นิดนึงฮะลงมาข้างล่างเอ้ยน่ากลัวโอเคฮะวางแบบนี้นะฮะแล้วก็ขึ้นมาข้างบนแบบนี้เอาเย่วางฐานแบบ นี้อ่าเห็นป่ะฮะแล้วมันก็จะ ขอทุบนี้ออกแป๊บนึงฮะ โอเคครับ แฟบแฟบแฟบเนี่ยฮะเราวางฐานตรงนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมแล้วเราก็วางตะแกรงแบบนี้เข้าไปวับอ่าแค่นั้นแหละฮะลองดูสิฮะมันจะจับอะไรให้เราได้หรือเปล่าเนี่ยอืมอู้ ของฟรีนี่ไง item มาแล้วโอ้โหสุดยอดมันสามารถจัดเก็บ item ได้สี่ร้อยยี่สิบครั้งใช่ไหมฮะนี่แหละฮะได้มาฟรีแล้วอันหนึ่งนะฮะรู้สึกตะแกรงอู้ได้หนังได้หนัง หนังหนูเหรอฮะเออเพื่อก็เนาะมันคือของฟรีอะนะฮะคือถามว่าตะแกรงอันนี้เนี่ยฮะมันแพงไหมมันก็ เอ้ยขอโทษกดผิดตะแกรงอันนี้มันแพงไหมมันก็แพงนั่นแหละฮะแต่เชื่อเหอะฮะมันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยฮะหลายๆคนอาจจะเริ่มสงสัยนะว่าแบบเฮ้ยไอ้เจ้าหน่วยเงินอันนี้เนี่ย หน่วยเงิน เอ็น พี ซี อ่ะห้าเนี่ยหน่วยเงินหน่วยเงินห้าเนี่ยฮะเห็นป่ะฮะห้าบาทเนี่ยฮะห้าห้าห้า มันใช้งานยังไงใช่ไหมฮะเราสามารถกดไปที่ตัว L นะฮะไม่ใช่สิกดมาที่ เนี่ยเนี่ยฮะกดมาที่ quest ตรงนี้เห็นป่ะครับปั๊บนะฮะนี่เราสามารถเลือกซื้ออะไรก็ได้เห็นป่ะฮะเนี่ยอยากจะซื้ออะไรก็จิ้มเลยเนี่ยอยากได้ diamond pickaxe ทำไงครับจิ้มเข้าไปครับนี่ครับเท่าไหร่ครับยี่สิบ แพงไปนะฮะเรามีอยู่ห้าห้านะฮะเราสามารถซื้ออะไรได้บ้าง เอ่อห้าห้า ซื้ออะไรไม่ได้ สุดยอดเอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้น่าสนใจเอ้ยอันนี้น่าสนใจมากฮะนี่เห็นป่ะฮะเรามีห้าห้าพอดี <laughs> เข้าใจไหมเนี่ย เฮ้ยไม่พอดีดิมันต้องการห้าห้าหน่วยงานหน่วยเงินอะไรเนี่ยกิวกิวกีบหน่วยเงินกีบเหรอ ห้าห้า นั่นแหละฮะมันต้องการห้าบาทสี่ใบเห็นป่ะฮะซึ่งเราซื้อไม่ได้อ๋อ เงินหาได้จากไหนขอดูแป๊บหนึ่งนะ G I L อ่าฮะมันเงินหาได้จากไหนได้บ้างไหนดูซิเงินหาได้จากติ๊กตอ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 กเงินหาได้จากนี่ไงเห็นป่ะฮะนี่ไงสามารถอ่า เห็นป่ะฮะมีโอกาสได้ตั้งหนึ่งดอลลาร์เนี่ยฮะแค่หนึ่งบาทอารมณ์ประมาณมันแบบใครทิ้งเงินไว้ในมหาสมุทรก็ไม่รู้นะฮะเงินมันก็จะค่อยๆล่องลอยมาติดตรงนี้นะเงินไม่ได้สักบาทเลยชีวิตน่าเศร้าเหลือเกินอะไรอู้ clay ฟรีก็ดีและนี่อะไรเนี่ยฮะกรูน่าจะเป็นผงอะไรเหนียวๆสักอย่างมั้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 งไม่รู้นะฮะก็อนาคตเราอาจจะสามารถปั๊มเงินได้เรื่อยๆครับแต่ตอนนี้ครับรับของรางวัลฟรีท้าดาและตอนนี้ครับเห็นปลาเราได้ธนูวิเศษแล้ว <laughs> เป็นธนูที่ว่าเราสามารถยิง พวกฉลงฉลามได้อะไรเงี้ยดังนั้นถ้าเราจะต้องไป say hello นั่นฉลามป่ะอ๋อนั่นปลาโลมาเฮ้ยไม่ใช่ปลาปลาวาฬ เฮ้ยเราเล่นถึง episode ที่สองแล้วผมยังจำผิดผิดถูกถูกอยู่เลยหวัดดีหลามฉลามอยู่แถวนี้ไหมฮะผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะฮะหวัดดีฉลามฉลามไม่มีนะฮะไม่มีดีแล้วแหละโอเคครับไปกลับไปยังพื้นที่ของเรากันต่อแล้วจะพูดทำไมเนี่ยฮะโอเคเราก็พกธนูเอาไว้โอเคป่ะฮะถ้าวันดีคืนดีเราจะต้องลงไปข้างล่างก็เตรียมอาวุธดีๆแล้วกันตอนนี้ครับผมมีโครงการเพิ่มเติมนิดนึงตอนเนี้ยเห็นป่ะฮะเราสามารถแบ่งพื้นให้มันหลายๆชั้นได้เห็นป่ะเพราะว่าอะไรหลังคาฟาร์มของเราสูงใช่ไหมเออผมคิดว่านะผมจะทุบตรงนี้ออกนะฮะทุบใบไม้ตรงนี้ออกก่อนโอเคป่ะทุบก่อนทุบตรงนี้ให้หมดโอเคป่ะแล้วในเนี้ยฮะมันมีอะไรมันมีใบไม้ใช่ไหมผมจะทำอะไรรู้ป่ะฮะผมจะแบ่งพื้นที่ตรงนี้ให้มันกลายเป็นสองชั้นอ่า มันจะได้แบบมีพื้นที่แบบทำมาหากินแบบเยอะขึ้นนิดนึงไงเข้าใจป่ะเพราะตอนนี้เนี่ยเราขยายอุ๊ยกดผิดเนี่ยเราขยายไปแบบข้างนอกไม่ได้ใช่ป่ะฮะมันเป็นน้ำคือตามทฤษฎีมันก็ขยายได้นั่นแหละแต่ว่าแบบต้องมานั่งอุดน้ำมันลำบากใช่ป่ะฮะดังนั้นนี่ทำชั้นสองเลยชีวิตจะดีมากขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะแยะอ่าอ่ะลองดูแล้วกันฮะบางคนอาจจะแบบฮะทำชั้นสองแล้วมันไม่แคบหรอมันไม่แคบอันนี้ดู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 เบิ้งแหน่เบิ้งแหน่เบิ้งเบิ้งเบิ้งขึ้นมาข้างบนฮะอ่าฮะนะนี่คือชั้นสองเห็นป่ะหลังคายังสูงอยู่เลยเนี่ยแล้วก็สามารถวางกล่องเก็บของก็ได้เห็นป่ะฮะแล้วไม่ต้องกลัวว่ามืดเพราะอะไรฮะนี่เห็นป่ะข้างบนตรงนี้มี sea lantern นะฮะและที่สำคัญคือ monster ไม่เกิดเออเพราะอะไรฮะมันเป็นใบไม้ใช่ป่ะดังนั้นครับพื้นที่ตรงนี้เหมาะเจาะมากดังนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตวางบล็อกตรงนี้แป๊บหนึ่งโอเคป่ะฮะทำชั้นสองแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ โอเคโดยเบื้องต้นฮะตอนนี้ใบไม้เรายังมีแค่นี้เดี๋ยวเราค่อยๆทยอยแปะไปเพิ่มเติมแล้วกันผมขอทำบันไดแป๊บหนึ่งนะฮะเราจะได้ขึ้นไปข้างบนได้แบบง่ายๆอ่ะนะโอเคฮะทำบันไดแบบนี้อ่ะฮะเราก็จะขึ้นไปข้างบนปั๊ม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 ท้าดาเห็นป่ะฮะฐานทัพเรามีสองชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่แหละคือการออกแบบอย่างชาญฉลาด <laughs> ถามว่ามันสวยงามไหมมันก็ไม่ได้สวยหรอกแต่ว่าเรามีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมเห็นป่ะข้างบนตรงนี้พื้นที่ตั้งเยอะตั้งแยะเห็นป่ะเราจะเอากล่องเราจะเอาเครื่องมืออุปกรณ์อะไรก็เชิญตามสบายนะฮะไม่มีปัญหาอะไรก็ระวังไฟไหม้หน่อยละกันนะฮะอย่าเอาอุปกรณ์อะไรที่มันเกี่ยวกับลาวามาไว้ข้างบนแล้วกันคือตอนนี้เราก็ยังไม่มีอุปกรณ์อะไรเกี่ยวกับลาวาดังนั้นก็ไม่เป็นอะไรนะฮะโอเคครับลงปักไปข้างล่างต่อเออใช่แล้วข้างบนตรงนี้เห็นป่ะมันเป็นใบไม้ใช่ไหมมันเป็นใบไม้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ามันคือสวน Apple นะครับ A P P L E Apple Apple ใบใหญ่ยิ้มให้ใครอารมณ์ดียิ้มให้เธอสนุกยิ้มให้เธอสบายเพลงอะไรเนี่ยมันเป็นรายการเก่าแก่ในช่อง ยู บี ซี Spark ไม่ใช่สิครับ ยู บี ซี Kid อ้าเกิดไม่ทัน ยู บี ซี Kid ยู บี ซี Kid ก็คือ True Spark นั่นแหละครับใช่ป่ะฮะ True Spark เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ป่ะไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคครับช่างมาเถอะครับเรื่องเรื่องเรื่องแก่ๆไว้ใจผมนะฮะ <laughs> เราจะแก่ไปด้วยกันโอเคป่ะโอเคครับข้างบนตรงนี้นะครับนี่คือสวรรค์ของเรานะฮะเราจะแปะแอปเปิลเข้าไปซึ่งเราแปะแอปเปิลเข้าไปใช่ไหมฮะหิวเมื่อไหร่ก็นี่เลยฮะปึ๊บหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่นเขาไม่ได้จ่ายถ้าอย่างนั้นเราจะต้องแบบหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นทเวลกิ้งนะฮะเซเว่นทเวลฮะเซเว่นทเวล <laughs> นี่นะครับสุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆยอดจริงๆยอดจริงๆเอาใช่ป่ะล่ะฮะมันก็เป็นอะไรที่ดีใช่ไหมถ้าเกิดสมมติเราใช้เป็นบล็อกไม้ในการสร้างอย่างเงี้ยหนึ่งเลยคือความสว่างเนี่ยฮะมันก็จะแบบปิดบังใช่ไหมฮะพื้นของเราก็จะมืดใช่ไหมแต่ถ้าเกิดสมมติเราใช้ใบไม้ในการสร้างเห็นป่ะฮะเราก็สามารถมองเห็นทะลุข้างบนได้ใช่ปะเออเพิ่มเติมคืออะไรฮะเรามีแอปเปิลกินฟรีด้วย <laughs> จี บี ดี ดีบอกเลยแล้วตอนนี้ผมเริ่มจะสงสารน้องเพนกวินของเราแล้วสิดูดิฮะล็อกคอ นะฮะคือบล็อกตัวแหละมันแบบมันค้ำคออยู่น่าสงสารนะเราจะปล่อยน้องออกมาโอเคป่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะเราจะต้องทำรั้วก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดินลงมหาสมุทรวิวแล้วคนนี้น้องหายไปเลยนะฮะน่าเศร้าไม่เอาฮะไม่เอาไม่เอาทำรั้วก่อนนะก็รั้วเออก็รั้วทำแบบเนี้ยเออเออแบบเนี้ยอืมอืมอืมโอเคฮะ เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยเนี่ย fence อ่ะ F E N C E นะฮะรั้วแบบเนี้ย What the แมวเนี่ยแค่จะทำรั้วชีวิตมันต้องลำบากขนาดนี้ด้วยเหรอเนี่ยดูดิ ลำบากจังเลย โอเคครับทำแมวแป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> ทำแมว โอเคครับชีวิตมันช่างน่าสงสารเหลือเกินแค่จะทำรั้วชีวิตลำบากขนาดนี้อ้าวดาบพังอีกดีเรามีหินลงเหลือไหมฮะโอเคสุดยอดเรามีหินลงเหลือด้วยอ่าฮะนะฮะทำ stone knife แบบนี้โอเคแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้โอเคตอนนี้เรามีรั้วแล้วใช่ไหมฮะเราก็จะวางแบบนี้วางแบบนี้เอ่อเอา โอ้เฮ้ยเราสามารถเดินทะลุได้เหรอเฮ้ยผมเชื่อนะว่าไอ้เจ้านกเออน้องน้องนกเพนกวินของเราเนี่ยฮะเขาไม่น่าจะเดินทะลุตรงนี้ได้หรอกเพราะอะไรฮะเออ เอ ไอ มันยังฉลาดน้อยอะไรอย่างงี้ไงเฮ้ยอย่างงี้ก็ดีเดียวครับเออเราสามารถลงไปได้นะฮะแต่ว่าไอ้เจ้านกเพนกวินมันก็อาจจะเดินลงไปได้นั่นแหละฮะไม่รู้ใช่ป่ะฮะแต่มันก็ดีกว่าไม่กันอะไรเลยใช่ไหมล่ะโอเคครับทำรั้วเพิ่มเติมอีกสักหน่อยทำรั้วเพิ่มเติมแบบนี้อ่า นะฮะแปะแบบนี้อ่าแล้วตอนนี้ครับเราก็สามารถปล่อยน้อนออกมาได้แล้วนะฮะหวัดดี น้อนชื่ออะไรดีเนี่ยฮะน้อนชื่อชิลลี่วิลลี่โอเคครับก็ชื่อน้อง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 พริกนะครับ <laughs> สะกดคนละอย่างกันเอ๊ะชิลลี่เอ๊ะชิลลี่พริกเขียนอย่างนี้ป่ะ C H I L L Y อืมน่าสนใจโอเคครับผมไป Google มาเรียบร้อยแล้วฮะคำว่า chilly เนี่ยอันนี้มันเหมือนคำว่า chill โอเคป่ะผมมันมันมันเป็นคำพ้องเสียงคือ chilly มันก็แปลว่าพริกใช่ไหมแต่เนี่ยมันแบบ chill อะเข้าใจไหม chill chill มากเลยอะไรประมาณเนี้ยนะฮะดังนั้นเราจะเรียกว่าน้องพริกไม่ได้นะ <laughs> โอ้ โอเคสวัสดีน้องอ้าวไปไหนไปไหนไปไหนฮัลโหลฮัลโหลไปไหนเขากลัวเราเหรอ เขาพยายามเดินหนีจากเราป่ะฮะแป๊บหนึ่งนะอยากรู้จังถ้าเกิดสมมติเราจ้าเอ๋สวัสดีฮะไอ้น้องหนีเราอ่ะอ๋อ ดูหนีไปนู่นเฉยเลยนะเราน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอน้องเออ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 ไปเถอะไปเถอะไปเถอะไม่ไม่ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วขอโทษขอโทษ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 น้องไม่รักเราอ่ะน่าเศร้าเนาะกลับมาเรื่องของเรากันต่อฮะจำได้ไหมฮะว่าเราดักจับขยะเอาไว้เห็นป่ะฮะเราได้ของมาเยอะมากๆเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอเก็บขยะก่อนแล้วกันนี่ผมคิดถูกคิดผิดเนี่ยที่ปล่อยน้องชิลลี่ออกมาอย่างเงี้ยนะฮะมันค่อนข้างเกะกะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยฮะเฮ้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 ลองดูสิฮะว่าเราจะได้ของอะไรบ้างทาดาปืดเอาออกมาให้หมดเลยครับฟืดอู้ดูดิได้เงินมาเท่าไหร่ครับได้เงินมาสี่ดอลนะฮะเงินฟรีๆก็ดีนะฮะแล้วนี่ขยะพลาสติกทำอะไรได้บ้างขยะพลาสติกก็คือได้เป็นพลาสติกนะฮะก็ไม่น่าถาม <laughs> เหมือนเหมือนเมื่อกี้ในในคลิปแรกอะผมถามใช่ไหมว่าน้ำต้มแล้วเราได้อะไรก็ได้น้ำต้มนะอันนี้ก็คือได้พลาสติกแล้วมันคืออะไรมันก็คือพลาสติก ไม่ <sighs> น่าถามเพิ่มเติมคืออะไรฮะเราได้อุนจิด้วยนะฮะอุนจิก็อย่างที่บอกคือใช้เป็นเชื้อเพลิงก็ได้นะฮะแล้วก็กระดูกปลาก็ได้เป็น bone meal อู้ดีจังโอเคฮะเก็บของที่ไม่เกี่ยวข้องให้เรียบร้อยผมคิดว่านะฮะเดี๋ยวเราจะทำตัวดักเก็บขยะเพิ่มเติมอีกสักประมาณสองอันดีกว่าโอเคป่ะฮะเพราะอะไรนะเหรอฮะอย่างที่บอกไปก็คือมันสามารถเนี่ยมันจะมี prismarine ให้เราถูกต้องมาแล้วที่สำคัญคือมันสามารถหาเงินให้เราได้เออนี่แหละคือเป็นสิ่งที่ดีมากคือทุกวันนี้นะฮะถ้าเกิดสมมติเราจะหาเงินเนี่ยวิธีเดียวก็คือนี่ครับเราจะต้องมานั่งดักเก็บขยะโอเคป่ะฮะซึ่งแป๊บนึงนะนี่มันแร่อะไรเนี่ยเออเจ้าเอ๋สวัสดีฮะนี่มันแร่อะไรนั่นแหละฮะก็คือมันเป็นวิธีเดียวที่ว่าเราจะหาเงินได้เห็นป่ะดังนั้นฮะเราจะต้องทำด่าที่ <laughs> ลิ้นพันเราจะต้องทำตัวดักเก็บขยะทะเลเยอะๆโอเคป่ะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยฮะเรามี string เยอะแล้วใช่ไหมใช่ดังนั้นครับทำเลยใช่เริ่มต้นฮะเราทำแบบนี้แป๊บหนึ่งแต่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 เอ้าโอเคครับแป๊บหนึ่งครับเราทำแบบนี้อ่าฮะตัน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 แป๊บหนึ่งนะฮะมันต้องการกี่อันเนี่ยสี่หนึ่งสี่สองแปดสี่สามสิบสองโอเคครับเยอะเกินแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็มา craft แบบนี้โอเค แล้วหลังจากนั้นฮะเราก็จะต้องมานั่ง craft แบบขาดอะไรเนี่ยอ่ะอ๋ออ๋อโอเคครับแป๊บหนึ่ง craft แบบนี้อ่ะฮะแล้วเราก็ craft แบบนี้อ่าฮะโอเคครับกว่าจะเสร็จแต่ละอันนี่เราได้ตะแกรงเพิ่มแล้วนะทำเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งฮะแบบนี้อ่าฮะแล้วก็ทำแบบนี้สังเกตนะฮะว่ามันมี <laughs> ว่ามันมีตะแกรงหลายแบบเห็นป่ะอันเนี้ยมันจะดูว่าแบบเฮ้ยมันมีความถี่กว่าเดิมเพราะอะไรฮะอันเนี้ยมันจะเออเก็บ item ให้เราได้น้อยนะนะคือ quest มันให้เราทำก็เออทำทำไปเถอะนะฮะต่อไปฮะเราต้องทำฐานเหมือนเดิมโอเคเราจะต้องทำอะไรฮะเราต้องทำ wooden gear ก่อนใช่ปะโอเคครับทำ wooden gear มาหนึ่งอันอ่าฮะ แล้วก็ทำแบบแอบขาด slab โอเคอุปกรณ์ของเราครบเรียบร้อยอ่าฮะ ทำไมมันไม่เด้งเออเด้งช้าเนี่ยหลอกให้เราดีใจเนี่ยฮะเห็นไหมเห็นปึ๊บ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 โอเคครับนี่เราได้ของฟรีอีกหนึ่งอันเห็นป่ะฮะ hopper ซึ่งมันเป็น hopper ที่ว่ามันคว่ำไปคว่ำมาแล้วเพิ่มเติมคืออะไรเราได้อาหารด้วย <laughs> สุดยอดเราไม่ต้องกินแอปเปิลแล้วได้มาเท่าไหร่ครับได้มาสี่อันก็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 ดีครับของฟรีครับไม่ปฏิเสธนะฮะมาดูโภชนาการอาหารของเรากันดีกว่าตอนนี้โภชนาการอาหารของผมน่าสงสารมากเลยดูดีครับเป็นบุคคลที่แบบขาดแคลนสารอาหารนะฮะนมก็ไม่มีให้กินนะฮะแป้งสาลีก็ไม่มีให้กินเป็นคนขาดโปรตีนด้วยขาดผักด้วยตายเถอะน่าสงสารเนาะชีวิตนี้โอเคครับทำเพิ่มเติมอีกหนึ่งอันฮะแบบนี้แล้วเราก็วางตะแกรงแบบนี้เข้าไปอ่าฮะโอเค ซึ่งอันเนี้ยฮะมันก็จะดักจับ item ให้เราได้เหมือนกันโอเคป่ะฮะแล้วนี่มันอะไรเนี่ยสามารถใส่เหยื่อได้ด้วยเหรอโอ้น่าสนใจสามารถใส่เหยื่อเข้าไปแล้วเราจะไปหาเหยื่อจากไหนอ่ะ อืมไม่รู้เหมือนกันฮะช่างมันคือเหยื่อแป๊บหนึ่งนะนี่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 คือเหยื่อป่ะไม่รู้นะลองดูนะถ้าสมมติเราใส่เหยื่อ อ่าไม่ใช่เหยื่อเหยื่อไม่ต้องไปใส่มันหรอกเพราะอะไรฮะนี่เห็นป่ะขนาดเราไม่ได้ใส่เนี่ยของยังได้ตั้งเยอะแยะเห็นป่ะดังนั้นไม่ต้องไปใส่มันหรอกเดี๋ยวเราต้องสร้างเครื่องนี้เพิ่มเติมอีกหนึ่งเครื่องฮะผมจะต้องการน้ำมันวิเศษอีกแล้วนะฮะก็เหมือนเดิมครับต้มน้ำครับแบบเอาใส่น้ำก่อนสิปะโถโอเคครับต้มน้ำสักครู่ฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ โอเคต้มน้ำเสร็จเรียบร้อยฮะเราก็จะเอาน้ำนะฮะมาใส่ไว้ตรงนี้นะฮะและหลังจากนั้นเราจะทำเอ่อ ชาโคช้างแป๊บหนึ่งนะฮะ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแบบนี้แล้วก็โยนเข้าไปถุยกลายเป็นน้ำมันวิเศษโอเคตักขึ้นมาแล้วก็เอามาล้อมรอบแบบนี้เห็นป่ะฮะได้ไม้วิเศษอีกอันแล้วเยี่ยมโอเคทำ wooden gear แบบนี้แล้วเราก็ craft ฐานอีกหนึ่งอันขาด string อย่างที่เขาบอกฮะว่าช่วงแรกๆเนี่ยฮะ string เนี่ยฮะมีความสำคัญมากผมเชื่อแล้วนะฮะดังนั้นฮะถ้าท่านผู้ชมเล่นตามนะฮะผมแนะนำนะให้ทำต้นไอ้เจ้าเนี่ยต้นต้นต้นอะไรนะต้นต้นปั๊มใยแมงมุมอะฮะทั้งสองต้นเลยโอเคป่ะมันจะทำให้ชีวิตเราสบายมากโอเคครับของครบเรียบร้อยอ่าฮ่า <laughs> แล้วตอนนี้แหละ เราก็จะมีแร่เยอะไปหมดแล้วปุ๊บแล้วก็ใส่ตะแกรงเข้าไป วับซึ่งตรงนี้ฮะผมสามารถกระโดดลงไปข้างล่างได้โอเคป่ะฮะซึ่งจะเอ๋สวัสดีฮะมีสิ่งมีชีวิตอะไรโอ้สวัสดีฮะปลาวาฬดีเนาะฉลงฉลามไม่มีเลยอะฮะเออเออมันมันมันดีแล้วล่ะครับผมผมไม่อยากเจอฉลาม <laughs> พูดไปอย่างนั้นแหละโอเคครับขึ้นไปแล้วไม่ไหวกลัว <laughs> รู้หรือเปล่าฮะไอ้พวก gravel พวกดินแล้วก็พวกทรายอันนี้เนี่ยฮะมันสามารถเอาไปล่อนหาแร่ได้โอเคป่ะเพราะมันจะมี quest quest หนึ่งเออ quest ถัดๆไปเนี่ยแหละฮะมันจะมีเครื่องล่อนแร่อันนี้เนี่ยฮะเขาจะเขียนอยู่ว่าเราสามารถหาแร่ได้โดยใช้น้ำนะฮะแล้วก็ทราย gravel แล้วก็ดินเนี่ยฮะเอามาล่อนแร่หาแร่ได้อ่าซึ่งมันล่อนแล้วมันหาแร่อะไรได้บ้างเนี่ยขอดูแป๊บหนึ่งนะดูก่อนดูก่อนมันล่อนหาแร่อะไรได้บ้าง บี โอ เอ็กซ์ อ่าฮะล่อนหาแร่อะไรได้บ้างปึ๊บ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 อู้เราสามารถเอา cobblestone มาล่อนได้ด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยเจ๋งจังซึ่งไอ้เครื่องร่อนแร่เนี่ยฮะมันสามารถร่อนได้แร่อะไรได้บ้างก็นี่ถ้าเกิดสมมติเราดูตรงนี้ฮะเราสามารถเอาแร่เช่นแบบแบบอันนี้อันนี้มันแร่ขั้นสูงฮะไม่เกี่ยวเราสามารถเอาทรายมาร่อนได้เห็นป่ะเนี่ยถ้าทรายเราก็จะได้ iron เห็นป่ะได้เหล็กด้วยอ่าได้อลูมิเนียมได้ทองได้ตะกั่วถ้าเอา gravel มาก็จะได้แร่ตามลักษณะคล้ายๆอย่างนี้โอ้เพิ่มเติมคือมีถ่านก็ดีฮะดินก็จะได้แร่ของมันแบบนี้อ่ะก็เจซึ่งการร่อนแร่เนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะมาทำใน episode ต่อไปโอเคป่ะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะต้อง เอ เอฟ เค รอปั๊มพวก gravel ก่อนคือใต้ท้องมหาสมุทรมันก็มีนั่นแหละครับแต่ยังไงก็ตามครับคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ได้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊าย ถ้าชอบซีรีส์โลกนี้มีแต่ทะเลอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะและถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดบริเวณตรงนั้นได้เลยฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย